หลอกให้โอนเงินลงทุนไว้ มันมีเว็บนี้จริงๆครับทุกคน แฟนผมไว้ มันไม่รู้ทันคนเลยเว้ยดู ตอนแรกมันโอนไปสองร้อยมันลงทุนสองร้อยครั้งแรก นี่นะ ได้มาสองร้อยหกสิบ มันดีใจ โอนไปอีก ไม่เคยปรึกษาผมเลยนะเว้ย เรื่องเนี้ย โอนไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้มาอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โอนอีกรอบรอบที่สาม สามพัน ได้มาอีกหกร้อยยังไม่ปรึกษา แล้วก็โอนไปอีกห้าพัน ทีนี้มันเริ่มแล้ว แฟนผมก็ไม่เอะใจ เขาบอกให้มาโอนอีกหมื่นห้ามันก็โอน พอโอนหมื่นห้า มันก็ถอนยังไม่ได้ เพราะมันเป็นเว็บหลอกไง ก็เลยไปขอยืมสองหมื่นเก้าแม่ผมโอนมาให้นะ สองหมื่นเก้า แล้วก็หกพันนี่เป็นของไปยืมเพื่อน เพื่อนน้องผม แล้วโอนไปอีกสี่หมื่นห้า ดูนะเงินในบัญชีนะครับ เกลี้ยง เกลี้ยงไม่เหลือแล้วครับ แล้วก็ดู คิดว่าตัวคนเดียวอ่ะเนี่ย ท้อง ท้องด้วย ห้าเดือนเพิ่งไปแอดมิดโรงพยาบาลมา อีกสามเดือนลูกก็จะเกิด จะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยง ฝากเตือนทุกคนด้วยนะครับ